ที่สุดของคดีอาชญากรรมจริงโคตรหักมุมอันดับที่ 4 โศกนาฏกรรมของอิเช ซากาวะ อิเช ซากาวะเป็นชายชาวญี่ปุ่นที่เกิดที่เมืองโกเบในปีคริสตศักราช 1949 ตัวเขาเองเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยแต่ถูกขนานนามว่าเป็นคนที่เตี้ยผอมและหน้าตาขี้เหร่เขาเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่ง สิ่งเดียวที่เขาชอบคือการอ่านหนังสือ ตัวเขาเองจึงเข้าเรียนวรรณกรรมในระดับปริญญาตรีหลังจากนั้นจึงไปต่อปริญญาโทที่ประเทศฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ปารีสแต่ความสามารถในการเข้าหาเพื่อนของเขาก็ยังไม่ดีเหมือนเดิม แต่สุดท้ายเขาก็พบกับเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่เป็นหญิงสาวชาวดัตช์ที่ให้ความสนิทสนมกับเขาเป็นพิเศษ และยินดีที่จะร่วมทำรายงานกลุ่มเดียวกับเขา อิเชได้ชวนเพื่อนสาวมาที่ห้องเพื่อทำการแปลบทกวีด้วยกันเพื่อจะส่งครู แต่วันนั้นเองในขณะที่หญิงสาวกำลังอ่านบทกวีของโกเท่อยู่ อิเช ซากาวะก็ตัดสินใจใช้ไรเฟิลยิงหญิงสาวคนนั้นจากด้านหลัง ความใฝ่ฝันทั้งชีวิตของอิเชคือการได้ลิ้มรสรสชาติของมนุษย์ อิเชพยายามจะกินร่างกายของหญิงสาวคนนั้นแต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาใช้ฟันของเขากัดด้วยตัวเอง เขาตัดสินใจเดินทางออกไปนอกบ้าน แล้วก็ซื้อมีดกลับมาชำแหละหญิงสาวคนนั้น ตัวเขาเองได้กินร่างกายของหญิงสาวคนนั้นทั้งแบบดิบและแบบสุก รวมไปถึงกระทำการร่วมเพศสัมพันธ์กับศพอีกด้วย ผ่านเวลาไปได้ประมาณ 2 วัน เขาจึงได้นำศพที่เหลือทั้งหมดใส่กระเป๋าเดินทางไปทิ้งในสวนสาธารณะ แต่เวลาผ่านไปได้ไม่ถึง 4 วันก็ถูกจับตัวได้โดยตำรวจฝรั่งเศสอย่างง่ายดาย ตำรวจฝรั่งเศสได้นำอิเช ซากาวะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย แต่จิตแพทย์ได้ให้ความเห็นว่าอิเช ซากาวะเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะทางจิต จึงไม่ต้องรับโทษทางกฎหมาย ประเทศฝรั่งเศสตัดสินใจส่งอิเช ซากาวะกลับญี่ปุ่น ทันทีที่อิเช ซากาวะกลับสู่ญี่ปุ่น ทางการญี่ปุ่นได้ตรวจสอบสุขภาพจิตของอิเช ซากาวะ แต่จิตแพทย์ชาวญี่ปุ่นให้ความเห็นว่าสุขภาพจิตของอิเช ซากาวะนั้นปกติ มีสติสัมปชัญญะดีขณะก่อคดีอาชญากรรม ตัวเขาเองไม่จำเป็นต้องเข้ารับการบำบัดทางจิต แต่ต้องได้รับโทษทางกฎหมาย ทางญี่ปุ่นจึงติดต่อกลับไปที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อขอมูลคดีทั้งหมดในการดำเนินคดีกับอิเช ซากาวะ แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดที่สุดก็คือศาลที่ฝรั่งเศสนั้นได้ปิดตัวไปแล้วทำให้ข้อมูลทั้งคดีทั้งหมดของอิเช ซากาวะหายไปกับกาลเวลาด้วย สุดท้ายอิเช ซากาวะจึงถูกปล่อยตัวกลับมาสู่สังคมญี่ปุ่นโดยไม่ต้องรับโทษอะไรเลย สิ่งที่น่าหักมุมในคดีนี้ที่สุดก็คือในช่วงแรกของการกลับสู่สังคมของอิเช ซากาวะ เขาไม่ได้ถูกบอยคอตแต่เขาได้กลายเป็นดารา ได้กลายเป็นพิธีกร ได้กลายเป็นคอลัมนิสต์ และกลายเป็นคนดังในสังคมญี่ปุ่นอย่างน่าแปลกประหลาดที่สุด นี่คือคดีการฆาตกรรมกินเนื้อมนุษย์ที่โด่งดังเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่สังคมญี่ปุ่นในขณะนั้นกลับโอบรับเขาราวกับว่าเป็นคนดังคนหนึ่งของสังคม เป็นเรื่องที่น่าหักมุมจริง ๆ และนี่คือที่สุดของอาชญากรรมจริงที่โคตรหักมุมอันดับที่ 4 โศกนาฏกรรมของอิเช ซากาวะ